ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการทำแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ การเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลม อ่า ในหัวข้อนี้เราจะทำแบบฝึกหัดข้อที่ ห้า เงื่อนไขที่ ห้าจุดสอง นะคะ ค่ะ จากโจทย์นะคะ โจทย์จะบอกว่าจะจัดคน หก คนนั่งรอบโต๊ะกลมตัวหนึ่งได้กี่วิธี ถ้ามีคนสองคนที่ต้องนั่งติดกันเสมอ อ่า อันดับแรกเราไม่รู้จะทำยังไง เราก็วาดรูปก่อนนะคะ วาดโต๊ะหนึ่งโต๊ะ อ่า วาดโต๊ะหนึ่งโต๊ะ แล้วก็ จัดหกคนถูกไหมคะ อ่า ถ้าความเข้าใจแรกเลยจัดหกคนก็แสดงว่าต้องมีตรงนี้หกจุดถูกไหมคะ หกคน อ่า แต่ว่าเงื่อนไขเรามันดันบอกว่ามีสองคนที่ต้องนั่งติดกันเสมอ ถ้าจะทำให้มันง่ายๆเลยเราก็คิดซะว่าสองคนเนี่ยมัดรวมกัน สองคนนี้มัดรวมกันให้เป็นเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเราก็วาดใหม่นะคะ วาดโต๊ะใหม่ หนึ่ง วาดโต๊ะใหม่ อ่า เรามัดรวมกันแล้วใช่ไหม เรามัดอันนี้รวมกันเท่ากับหนึ่งแล้วถูกไหม แสดงว่าเราต้องมีจุดเนี่ยแค่ห้าจุดแล้วถูกไหมคะ เพราะว่าในสองคนนั้นเรามัดรวมเป็นหนึ่งถูกไหมคะ อ่า อันนี้ขออนุญาตลบนะคะ นี่ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเขียนไว้ให้นะคะว่ามัดรวมกัน มองเป็นหนึ่ง อ่า ต่อไปพอเรามองสองคนเนี้ยเป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาจัดคนนั่ง อ่า สำหรับข้อนี้นะคะ โต๊ะเป็นวงกลม จากสูตรเนี่ยก็คืออย่างนี้ เหมือน n ลบหนึ่ง แฟก อ่า แล้วก็จากโจทย์มีหกคน มัดรวมกันมองเป็นหนึ่งถูกไหม ก็แสดงว่าเหลือห้าวิธีถูกไหม แล้วก็จะได้ว่าจะ จะจัดคนนั่ง ได้ วงเล็บ ห้าลบหนึ่ง แฟก อ่า ห้าลบหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลบหนึ่ง แฟก ห้าลบหนึ่งเท่ากับ สี่ แฟก อ่า ทีนี้เรามามองตรงนี้นะคะว่ามัดรวมกันมองเป็นหนึ่งถูกไหม อ่ะ คนสองคน อย่างนี้นะ คนสองคน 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 อ่า อย่างนี้ มัดรวมกันมองเป็นหนึ่งถูกไหม อ่า เราเนี่ยสามารถที่จะสลับกันได้ถูกไหม คนนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าคนนี้อาจจะไปตรงนี้ก็ได้ ดังนั้น สองคนเนี่ยมันก็จะได้เป็นสองแฟกอีก สลับกัน ก็จะได้ว่าสองคนสลับกันได้ ในสองคนสลับกันได้อีก สองแฟก ดังนั้น วิธีทั้งหมดนะคะ คือ อ่ะ เท่ากับดีกว่า เท่ากับ สี่แฟกคูณกับสองแฟก ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่แฟกก็คือ สี่คูณสามคูณสอง สองแฟกก็คือ สองคูณหนึ่ง อ่ะ ได้เท่ากับ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สาม สิบสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ เอาสิบสองคูณสี่ได้เท่าไหร่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ อ่า ได้เท่ากับ สี่สิบแปด วิธี เป็นอันจบค่ะ ในข้อนี้ได้ สี่สิบแปด วิธีนะคะ